สวดมนต์ประจําวันบูชาพระรัตนตรยัยอรหังสัมมาสัมพุทโทพภะควาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะควาตาธร,รมโมธัมมังนามสสามิสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสรังโคสังขังนะมามิ 南谟他他帕卡瓦陀阿拉哈陀萨嘛萨姆菩萨。南谟他他帕卡瓦陀阿拉哈陀萨嘛萨姆菩萨。南谟他他帕卡瓦陀阿拉哈陀萨嘛萨姆菩萨。 อิติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตรโรปุริสะธรรมมาาลติสัทธาเทวมนุสานางพุทโภคกวาเตสวากาโตภะคะตาธโม สันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิจพโพวินโูหิตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาอุคลาเอสาภาควะโตสาวกสังคโคอาอุเนยโยปาอุเนยโยทาขิเนยโยอันชลีกาลานิโยอนุตตรังบุญญะเขตังโลกสัสติสวดบทพาหุงมหากาพุทธชยมงคลคาถา พาหุงสาหาสมาพินิมนิตาสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโคละสะเสนมาลังธานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภวตุเตชายามังคลานิ มาลาติเลกามพิยุทธิตะสะาสภรติงโครัมปนาระวะกมรมคามถาท,ะทะยาขังขันตีสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทะตันเตชสา,าวาตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคาชาวลาลังอติมาเถปูตังเทวาคิจักกมสันนิวาสุทารุนันต,ตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตาขัดขาแมาติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปัถังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขาตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตาวานะกัตถามุทลังอิวะคาพินิยาจินจายะทุกถาวะจะนางชนะกายามาเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตาวามุนินโทตันเตชสาภาวาตุเตชายามังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาททพิโรปิตามะนังอติอันทะูตังปัญญาปฏิปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชสาภวาตุเตชยมังคลานิ นันโทปานันทาพุชคังวิพุทธังมหิตทิงปุตเตนะเทลาพุชเคนะธรามาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวะตุเตชายามังคลานิ ทุกาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทธะหัตถังพรมมังวิสุทธิชุติมิตรทิพกาทิพานังยานาะคาเทนาะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคลานิ เอตาปิพุทธะชยมังคละอัฏฐคถาโยวาจโน,ท,นทินทิเนาสาะเตมะตัมทีหิตาวานะเนกาวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิฆาเมยยะนาโรสปัญ,ญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพวะนินางปูเลตวะปาลมีสภาวะปโตสัมโพทิมมตมังเอเตนะสัจจะวะเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวาฒโนเอวังตวังวิเชโยโหหิตชยสุชยมังคะเล ปาลลาชิตาปัลลังเกศีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขาตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมูหุตโตจะสุยิทธังพรหมจริสุปทาขีนางกายกรรม,มังวาจากรรม,มังปทาขีนังปทาขีนังมนโนกรรม,มังปานิขีเต ปะทากีนาปทากีนานิกาตะวานะลพันตะเถปทากีเนภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาโสธิภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสธาโสธิภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตา สัพพสังขานุภาเวนัสทาโสถีภาวันตุเตแผ่เมตตาให้ตนเองอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจ,จากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจ,จากเวรอาหังอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจ,จากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานาังปาริหารามีขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อันนี้คาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานางปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอีทังเมมาตาปิตุนางโหนตุสุขิตาหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เยตยติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้าติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครูรู้ปัจชายาจาริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุครูรู้ปัชชายาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทัง สัพพเทวตานางโหตูสุขิตาโหตูสัพเพเท,เทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพเปตานางโหตูสุขิตาโหนตูสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพ อิทางสัพ,พเพเวรีนางหนตูสุกิตาหนตูสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมในเวนนรเวทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพสัตนานางหนตูสุกิตาหนตูสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขความมุ่งหมายในการสวดคาถาพาหุงม,มหากา มีดังต่อไปนี้บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรตูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดืองเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร,ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรอ,องคุลิมานด้วยการทำปฏิหาร บทที่5สําหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับบทที่6สําหรับเอาชนะการโต้อตอบด้วยรู้นิสัยแล้วตรัสเทศนาบทที่7สําหรับเอาชนะเล่เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีการทําอุป,ปเทแห่งฤทธ์บทที่8สําหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ ต่อไปเป็นการสวดคาถาชิน,นะบัญชรสมของสมเด็จพระพุทธาจยาโตพรมรังสีวัลระคังโคสิตารามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ ปุตตะกาโมและเพปุตตังธนากาโมและเพนธนังอติกายเยกายายะยะเทวานางปียตังสุต,ตวาอิติปิโสภควายามาราชาุดโ,โนโทาเวสุวนโมนมรนังสุขังอลหังสุกโตนะโมพุทธายะชยาสนาคาตาพุทธาเชตวามารังสวะานางังจตุสัจจาสพังและสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกลาทายพุทธาอัถาวิสตินายกาสเพปติตาไมาหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสพติโตไมหังพุทโธธรรมโมท้าวิโจเจเนสังโคปิโตไมหังอุเลสาภพากุณากะโลอาทิเยเมอนุลุตโธสาลรปุโตจัทักกิเนกกทัญโยปฏิภาคัสเมิงโมคลาโนโจะวามเกทักชินสวนเนไมหาอาสูงอนันทลาหุโลกัสโปจมมะมหานาโมอุภาสูงามาโสตะเกเกสันเตปฏิภาคัสเมิงสุริยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปนโนโสภิโตมุนีปุงคโว อุมาลากัสโปเทโลมเหสีจิตตาวาทโกโสมัยหัางวัฒนนิจังปฏิฐาศี์คุณากโลปุนโนคุลิมาโลจาอุปาลีนันทศีวลีเทลาปัญจายเมยชาตานาลาเตติลากามมะมะเสศาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวากาเอเตสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนรษสาชาวันตาศีละเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนงังบุรุโตอาศิทักกินเนเมตตาสุตการทัาชชะงปัจจโตอาศีวาเมีอังคุลิมาละกัง ขันธโมลาบริตันจาอานาตาติยาสุตกังอากาเศเสชาธนงาเศเสสาปากาลาสันติตาชินานาน,านาวาลาสังยุตตาสตาปากาลาลังกตาวาตาปีตาทิสัญชาตาภายิราชาตุปัตถวาอาเสสาเวนยังยันตุอนันาตาชินเตชะสาวตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญชเชลชินาปัญชาลามาชามิวิหะลันตังมาิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเ,เตมหาปุริสาสภา,าอิเจวามันโตสุคโตสุลโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตายโยสัทธรรมานุภาเวนะสัทธรมานุภาว,วะปาลิโตจะรามิชินะปัญชเลตีสวดคาถาบูชาพระศรีวลีนะโมตาาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะศีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจายาทิมหิอาหางวันธามิตังสธาศีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหิอาหางวันธามิตังสธาศีวลีเถระคูนางเอตังโสธิลาพังภะวันตุเม สีวลีจะมหาเถโลเทวตานารปูชิโตโสรโหปัจยาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระสีวลีจะมหาเถโรเทวตานารปูชิโตโสรโหปัจยาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุ่ังเอตังโสธิลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตานารปูชิโตโสรโหปัจยาทิมหิอาหางวันธามิตังสธา ศีวลีจะมหาเทโลยักขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจ,จายาทิมิอาหังวันธามิตังสธาศีวลีเถระคูนางเอตังโสธิลาพังพระวันตุเมคาถาบูชาพระปัจเจกับพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา พุทธามาอุนะโมพุทธายะวิราทยโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทธิโยพุทธะมานิมามาพุทธะสวะหมวิราทยโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทธิโยพุทธะมานิมามาพุทธะสวะหมวิราทยโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทธิโยพุทธะมานิมามาพุทธะสวะหม คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารพัทโอมนะโมชีวโกศิลสาอาหางกะลุนิโกสัพัสสตานังโอสถทิพมะนตังประภาโสสุริยจันทังโกมารพัทโจปปากาเสสิวันธามิปันฑิตโตสมิทธโสอาโรคาสุมนาโหมิโอมนะโมชีวโกศิลสาอาหางกะลุนิโกสัพัสสตานังโอสถาทิพมะนตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารพัทโจปากาเสสิวันธามิปันฑิตโตสมิทสโสอาโรคาสุมนาโหมิ โอมนาโมชิวโกศิลสาหังกรลุนิโกสัพัสสัตานังโอสถาธิภะมันตังปราภาโสสุริยาจันทังกมรพัชโจปรากาเสสิวันธามิปันธิโตสมิธโสอาโลคาสุมนาหมิโอมนาโมชิวโกศิลสาหังกรลุนิโกสัพัสสัตานังโอสถาธิภะมันตังปราภาโสสุริยาจันทังกมรพัชโจปรากาเสสิวันธามิปันฑิโตสมิธโสอาโลคาสุมนาโหมิ โอมนาโมชีวะกะกมทะโจบูชายะโอมนาโมชีวะกะกมทะโจบูชายะโอมนาโมชีวะกะกมทะโจบูชายะคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมนำโมไต่สือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเล่งกรรมกองสืออิมพอศักนำโมไต่สือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเล่งกรรมกองสืออิมพอศักนำโมไต่สือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเล่งกรรมกองสืออิมพอศัก คาถาบูชาพระพิกเนโอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหาจบการสวดมนต์ประจําวันสาธุสาธุสาธุ